คุณผู้ชมคะที่ประเทศจีนกำลังเตรียมที่จะออกกฎหมายเพื่อควบคุมการทำคลิปปลอมเสมือนจริงหรือว่า Deepfake ด้วยความเป็นห่วงนะคะว่าการทำคลิปในรูปแบบนี้จะส่งผลต่อความมั่นคงของชาติค่ะ
For a second. One man with total control of billions of people's stolen data,
แม้เราจะ เห็นว่านี่คือมาร์คซักเกอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง
all their secrets, their lives, their futures.
Facebook กำลังพูดอยู่ และดู เหมือนเป็นการรายงานข่าวของสถานีโทรทัศน์ CBSN
I owe it total show whoever controls
แต่จริงๆ แล้วนี่คือคลิป ปลอม
Imagine this for a second.
ที่นักวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ของสหรัฐ
One man total control of billions of people's stolen data,
นำมาแสดงให้เห็น ถึงรูปแบบของคลิปปลอม
all their secrets, their
What we've got to do is count on people all around this country to make their voices heard.
I'm fighting for Medicare for all. I'm like if Monday Night Raw was hosted by NPR's Terry Gross.
คลิปนี้ก็ เช่นเดียวกันแต่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นถึง การนำคลิปต้นฉบับของจริง
I'm fighting for the middle class. I'm fighting for Medicare for all.
ของเอลิซาเบธ วอร์ เรนสมาชิก วุฒิสภาจากพรรคเดโมแค
I'm like if Monday Night Raw was hosted by NPR's Terry Gross.
รต ที่ถูกนำมา ทำเป็นคลิป ปลอม โดยมีเคทแมคคินนอน นักแสดงมาสวมบทบาทเลียนแบบวอร์เรน ก่อนที่จะใช้เทคโนโลยีสร้างสื่อสังเคราะห์นำคำพูดของนักแสดงมาสวมในร่างของวอร์เรน
What we've got to do is count on people all around this country
จนทำให้ดู เหมือนกับว่า สวจากพรรคเดโมแครต พูดประโยคเหล่านี้ ด้วยตัวเธอ
to make their voice.
เอง
Especially our friends who are lesbian, gay, bisexual, or transgender. I visited with the families of many of the victims on Thursday, and one thing I told them is that they're not alone. The American people and people all over the world are standing with them,
ส่วน คลิปของบารักโอบา มาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคลิปนี้
and we always will.
หากดูเผินๆอาจแยกไม่ออก แต่ในคลิปนี้โอบามาเรียกโดนัลด์ทรัมป์อดีตผู้นำสหรัฐว่าไอ้ทึม ซึ่งคำพูดนี้ไม่ควรหลุดออกจากปากของโอบามา
And one thing I told them is that
ยิ่ง เป็นการพูดในช่อง ทางสาธารณะ
they're not alone. The American people and people all over the world are standing with them,
ซึ่งจริงๆ แล้วโอบามาไม่ ได้เป็นคนพูดคำ นี้ เพราะนี่คือคลิปปลอมเช่นเดียวกัน
and we always will.
การสร้างคลิปปลอมที่มีความสมจริงแบบนี้ต้องใช้คอมพิวเตอร์ระดับสูง และปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่สามารถเรียนรู้และจดจำลักษณะของบุคคล เพื่อนำไปสร้างสื่อสังเคราะห์ใหม่ที่มีความสมจริง
Deepfakes are videos modified and created by artificial intelligence, which first appeared in 2017. The first method to create a deepfake involves a face swap, where the face of one person is put on the body of another.
หลักการทำงานคร่าวๆ ของ Deepfake คือเบื้อง ต้นจะมีการ โปรแกรม ให้ AI เรียนรู้ ใบหน้าของคน
This method is relatively simple and can be done using applications that use short videos, such as Snapchat, Reface, or FaceMagic.
สองคน ระหว่างตัวจริงที่ ต้องการเลียนแบบกับ ตัวปลอม เพื่อให้ AI เรียนรู้และจดจำลักษณะท่าทาง ของคนคนนั้น
The second and more complex method involves a face reenactment.
เช่นการแสดงอารมณ์ การขยับ กล้ามเนื้อใบหน้า
An actor in a studio uses an original video of a victim's face
รวมถึงสิ่ง แวดล้อมอื่นๆ เช่นแสงสว่างที่ตกกระทบใบหน้าเป็นต้น
to mimic their gestures and movements, changing their posture or facial expression.
และเมื่อถึงจุดที่โปรแกรมสามารถค้นหาจุดที่เหมือนกันในบริบทต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ แล้ว
The third method uses lip syncing.
AI จะนำคำพูดของตัวปลอมมาใส่ใน
The lips' movements are manipulated to make a celebrity say something they never said,
ใบหน้า ของคลิปวิดีโอต้นฉบับ ได้ ราวกับว่าคนที่เป็นต้นแบบ
with a voice that mimics that of the victim or that has been created by artificial intelligence.
พูดคำเหล่านั้นออก มาจริงๆ ความสมจริงของคลิปวิดีโอในลักษณะนี้ถูกนำมาใช้เพื่อบิดเบือนข้อมูล
In all three methods, the gestures, facial expressions, and sometimes the voice of the victim are studied by AI, which learns the images of the original video.
อย่าง กรณีของโวโลดิ มีร์ เซเลนส กี้ประธานาธิบดียูเครน ก็เคยตก เป็นเหยื่อของ Deepfake เช่นกัน
Українці.
Шановні захисники, бути президентом виявилося не так вже й легко.
คลิปนี้ถูก
Я змушений приймати складні рішення.
เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังจากรัสเซียเริ่มทำ
Спочатку
สงครามในยูเครนไม่นาน
я вирішив повернути Донбас.
คลิปนี้มีความยาว 68 วินาทีเป็นภาพของ
Настав час
เซเลนสกี้ที่บอกให้ชาว
глянути правді у вічі.
ยูเครน
Не вийшло.
ยอมจำนนต่อทหารรัสเซีย
Стало тільки гірше.
และเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่ว่าการ ต่อกรกับรัสเซียไม่สำเร็จ
Значно гірше.
และยูเครนไม่มี อนาคตอีกต่อ
Більше нема ніякого завтра.
ไป รวมทั้งเขาจะลงจากตำแหน่ง ผู้นำยูเครน
Принаймні у мене.
หลังคลิปนี้ถูกเผย แพร่ไม่นาน
І тепер
บริษัทเมตาซึ่งดูแล Facebook รวมถึง
я приймаю
Twitter ได้ระงับการเผยแพร่คลิปนี้ทันที
ще одне складне рішення
หลังตรวจสอบพบว่าเป็นคลิปปลอม
попрощатися з вами.
ทั้งนี้ไม่ทราบ
І раджу скласти зброю.
แน่ชัดว่าใครเป็นคนทำ รัฐบาลจีนตระหนักถึง
Cinema has used this technique to make actors seem younger.
ปัญหานี้ดี และได้ร่างกฎหมาย เพื่อ ป้องกันภัย
Deepfakes can also be used to carry out scams.
จาก Deepfake ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
The risk of political manipulation and disinformation is also significant,
และจะมีผลบังคับ ใช้ในวันที่ 10 มกราคม นี้
especially since the face-swapping method can be carried out live.
แนวทาง หลักของกฎหมายปราบปราม Deepfake ในจีน คือห้ามใช้อัตลักษณ์ของบุคคลใ นการเผย
The second and more complex method involves a face reenactment.
แพร่ข่าวหรือ ข้อมูลปลอม แต่ถ้าหากเป็นการทำ ในเชิงพาณิชย์
An actor in a studio uses an original video of a victim's face
เช่น การ โฆษณาประชาสัมพันธ์ จะต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลดังกล่าว
to mimic their gestures and movements,
ก่อน
changing their posture or facial expression.
ผู้ให้บริการที่ผลิตคลิปในลักษณะนี้ จะต้องเคารพต่อจริยธรรมทางสังคม ปฏิบัติตาม
The third method uses lip syncing.
แนวทางทางการเมืองที่ถูก ต้อง
The lips' movements are manipulated to make a celebrity say something they never said,
กฎหมายฉบับ นี้มีเป้าหมายเพื่อป้องกันการ ทำลายชื่อเสียงของ บุคคล
with a voice that mimics that of the victim or that has been created by artificial intelligence.
และป้องกันภัย คุกคาม ความมั่นคงของชาติ ผู้ฝ่าฝืนที่กระทำความผิดเป็นครั้งแรก จะถูกลงโทษปรับ เงินประมาณ 50,000 ถึง 500,000 บาท
In all three methods, the gestures, facial expressions, and sometimes the voice of the victim are studied by AI.
แต่ถ้าหากทำผิด ซ้ำ จะถูก ดำเนินคดีอาญา การทำ Deepfake ไม่ได้มีในแง่ลบเท่านั้น ในแง่บวก เทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความบันเทิง อย่างในรายการ America Got Talent หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันนำ Deepfake มาใช้ในการประกวด ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดี ผู้เข้าแข่งขันรายนี้แสดงความสามารถด้วยการร้องเพลง แต่ไฮไลท์บนเวทีกลับอยู่ที่จอด้านหลัง ซึ่งเป็นภาพของไซมอนโคเวลหนึ่งในพิธีกรที่นั่งอยู่ด้านล่าง แต่ผู้เข้าแข่งขันใช้เทคโนโลยี Deepfake ประสานเสียงร้องของผู้เข้าแข่งขันกับใบหน้าของโคเวล ซึ่งถ้าหากตัวจริงไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ คนอาจจะคิดว่าโคเวลกำลังร้องเพลงอยู่จริงๆ ในกรณีที่ผู้สร้างคลิปปลอมใช้โปรแกรมระดับสูง หรือใช้ AI ที่มีประสิทธิภาพสูง บวกกับการตัดต่อวิดีโอขั้นเทพ คนทั่วไปอย่างเราๆคงดูไม่ออก งานนี้ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ
People all over the world are standing with them,
ด้านเทคโนโลยีตรวจสอบ
and we always will.
แต่ถ้าเราเห็นคลิปของบุคคลที่มีชื่อเสียง หรืออาจจะเป็นคนธรรมดาที่มีคำพูด หรือพฤติกรรมที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง และมาจากสื่อที่ไม่มีความน่าเชื่อถือตรวจสอบแหล่งที่มาไม่ได้ ควรตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นคลิปปลอม อย่าเพิ่งแชร์ต่อ อย่าเพิ่งแสดงความคิดเห็นแรงๆ เพราะพฤติกรรมเหล่านี้อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองในที่สุด